BPS กรุงเทพเนี่ยทำธุรกิจมาแล้วประมาณ ยี่สิบสี่ ปี โดยในเริ่มต้นเราเป็นตัวแทนนำเข้าวัสดุการพิมพ์ประเภทต่างๆ สวัสดีค่ะ อโนมากุลธำรงหรือพี่แหม่มบริษัท BPS กรุงเทพค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ของทาง BPS นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าผู้ประกอบการงานพิมพ์ป้ายโฆษณา ที่ต้องการสื่อและก็วัสดุการพิมพ์เพื่อนำไปพิมพ์ป้ายโฆษณาต่างๆค่ะ จนมาวันหนึ่งเราก็มองเห็นถึงการเติบโตขององค์กรเรา ประกอบกับการเห็นโอกาสที่ขยายตัวมากขึ้นของธุรกิจงานพิมพ์ป้ายโฆษณา ทำให้เราเนี่ยก็ขยายธุรกิจของเราเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องพิมพ์นะคะ รวมถึงการดูแลเรื่องการบริการหลังการขายให้จบภายในที่เดียว จนเรากลายเป็น one stop service เลยค่ะ ตอนเริ่มแรกทาง BPS เราเนี่ยก็ได้นำเครื่องพิมพ์หลากหลายยี่ห้อเลยค่ะ มาลองทำตลาดดู ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นเครื่องพิมพ์ที่นำเข้าจากประเทศจีน แม้จะได้รับความนิยมในด้านราคา แต่ปัจจัยทางด้านคุณภาพการพิมพ์ แล้วก็การบริการหลังการขายเนี่ยก็ยังคงเป็นที่กังขาของกลุ่มผู้ประกอบการงานธุรกิจการพิมพ์อยู่ ผู้ประกอบการงานพิมพ์บางกลุ่ม ไม่ได้ต้องการการตอบโจทย์แค่ด้านราคาเท่านั้นค่ะ แต่ก็ยังต้องการคุณภาพของการพิมพ์ที่ออกมาด้วยบางครั้งเนี่ยคุณภาพงานพิมพ์จะเป็นภาพลักษณ์ของผู้ประกอบการธุรกิจงานพิมพ์ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้แหละค่ะทำให้เราเนี่ยต้องหันมามองหาผู้ผลิตที่สามารถให้ความมั่นใจกับผู้ใช้งานได้ทำให้เราได้มาพบกับ Epson ค่ะ Epson เนี่ยเป็นเครื่องพิมพ์ที่โดดเด่นอยู่ในวงการมานานมากเลย ด้วยเทคโนโลยีที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องทำให้เครื่องพิมพ์ของ Epson เนี่ยสามารถขยายขีดความสามารถมาโดยตลอด ที่ชัดเจนและเป็นที่ยอมรับเลยก็คือคุณภาพงานพิมพ์ที่โดดเด่นมาก ทั้งการให้สีสันที่สวยสดงดงาม ความละเอียดของงานพิมพ์ การใช้งานที่ง่าย ด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์แบบดิจิทัลทำให้สามารถพิมพ์งานได้หลากหลายประเภทและหลายรูปแบบมากมายเลย สามารถตอบโจทย์ความต้องการงานพิมพ์ป้ายโฆษณาได้เป็นอย่างดีมากเลยค่ะสิ่งสำคัญที่ทำให้ทาง BPS เนี่ยประทับใจ Epson ก็คือทีมงานและก็การบริการค่ะ ทีมงานของ Epson เนี่ยมีความเข้าใจตลาดเป็นอย่างดีมากๆเลย ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำทีมงาน BPS จนทำให้เราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญ และก็สามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างมีมาตรฐานค่ะ ความมั่นใจและประสบการณ์การทำงานร่วมกันกับ Epson ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เรามั่นใจว่ายังไง Epson ก็ขายได้ในตลาดอย่างแน่นอนเลยค่ะ อย่างเครื่องพิมพ์ Epson SureColor SC-V เจ็ดพัน เนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่ตอนเปิดตัวที่ยุโรปแล้วก็ทางอเมริกาแล้ว ก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะเข้ามาถึงบ้านเราสักที มาทางภูมิภาคนี้สักที แต่พอรู้ว่ากำลังจะมีขายแล้ว เราก็สั่งเครื่องกับ Epson ตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดตัวเลยด้วยซ้ำค่ะ ไม่ได้เห็นเครื่องพิมพ์ไม่ได้เห็นคุณภาพงานพิมพ์เลย แต่ว่าเราเนี่ยมีความมั่นใจที่ว่ายังไงเนี่ยเครื่องพิมพ์ของ Epson ระดับนี้เนี่ยก็ต้องขายได้อยู่แล้ว แล้วมันก็ขายได้แบบที่เราคิดจริงๆค่ะ เมื่อเทียบกับเครื่องพิมพ์จากจีนแล้วเนี่ย Epson จะมีราคาสูงกว่าอยู่ค่อนข้างเยอะ แต่ผู้ประกอบการธุรกิจงานพิมพ์จำนวนมากเลยนะคะ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือคุณภาพที่คุ้มค่าที่จะลงทุน ตั้งแต่ที่เราเนี่ยรู้จักแล้วก็เดินทางมาด้วยกันกับ Epson นะคะ เราถือว่าเนี่ยคือหนึ่งการตัดสินใจที่ดีที่สุดของธุรกิจเราเลยค่ะ